หายากมาก บทสวดพระคาถามหาเศรษฐีโบราณ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระคาถามหาเศรษฐีโบราณนี้เป็นพระคาถาโบราณเป็นขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อานุภาพพลานิสงส์ที่เชื่อกันว่าหากใครท่องก่อนนอนทุกคืน จะเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้นขึ้น หากตั้งใจจริงย่อมเป็นคนร่ำรวยได้ไม่ต้องรอถึงชาติหน้า เคล็ดลับการสวดพระคาถามหาเศรษฐี หนึ่ง ให้สวดท่องก่อนนอนทุกคืน อย่าได้ขาดเป็นเวลาติดต่อกัน หนึ่งพันเก้า คืน หรือประมาณสองปี เก้าเดือน เก้าวัน หากขาดไปแม้แต่คืนเดียว ก็ให้เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ สอง ในลำดับต่อมาคือให้สวดภาวนาตามกำลังได้แก่วันอาทิตย์ท่องหกจบ วันจันทร์ท่องสิบห้าจบ วันอังคารท่องแปดจบ วันพุธกลางวันท่องสิบเจ็ดจบ แต่ถ้าสวดท่องหลังเวลาหกโมงเย็นให้สวดเป็นสิบสองจบ วันพฤหัสบดีท่องสิบเก้าจบ วันศุกร์ท่องยี่สิบเอ็ดจบ วันเสาร์ท่องสิบจบ โดยอานิสงส์ของการสวดพระคาถานี้ โบราณกล่าวกันมาว่า คนยากจนจะกลายเป็นคนชั้นกลาง คนที่มีฐานะชั้นกลางอยู่แล้ว ก็จะกลายเป็นเศรษฐี และถ้ามีความตั้งใจจริง ก็ย่อมเป็นคนร่ำรวยได้ในชาตินี้ ไม่ต้องรอถึงชาติหน้า บทสวดพระคาถามหาเศรษฐี ว่าดังนี้ ท่องนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อัตตะทัตถัง ปะรัตเถนะ พะหุนาปิ นะหาปะเย อัตตะทัตถะ มะพินยายะ สะทัตถะ ปะสุโตสิยา อัตตะทัตถัง ปะรัตเถนะ พะหุนาปิ นะหาปะเย อัตตะทัตถะ มะพินยายะ สะทัตถะ ปะสุโตสิยา